เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ก็ถือว่ามีมาตรการที่จะเดินหน้าในการแก้หนี้ได้แบบ ผมต้องยอมรับนะว่าค่อนข้างครบเครื่อง
ค่ะ
ค่อนข้างครบเครื่องนะครับ ทั้งในเรื่องของการที่
ค่ะ
แก้หนี้แบบ ตั้งแต่เริ่มต้น
อืม
นะฮะคนจะเป็นหนี้ต้องมีความรับผิดชอบ
ค่ะ
ไม่กระตุ้นให้เขาเป็นหนี้เกินไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คนที่เป็นหนี้แล้ว
อืม
นะฮะเป็นอย่างไร รวมไปถึงคนที่เป็นหนี้เสียด้วยนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถือว่าค่อนข้างครบเครื่องครับคุณผู้ชมครับ อยากจะให้คุณผู้ชมดูภาพภาพนี้นะฮะแล้วก็ไล่กันไปนะครับ
ค่ะ
ซึ่งผมว่า เป็นภาพเชิงบวกดีนะฮะ สักครู่ปึ๊บอ่ะมา นี่คือสถานการณ์ของหนี้ครัวเรือนของเราครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็แบงก์ชาติได้มีการกำหนดอยู่แล้วนะฮะว่าในระดับเฝ้าระวังของเขาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็คือว่า ต้องไม่เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ถ้าเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าแย่นะฮะคุณผู้ชมฮะหนี้ครัวเรือนถือว่าอันตราย และคุณผู้ชมก็ลองดูสิว่าเราเนี่ยเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกันมาโดยตลอดเลยนะครับคุณผู้ชมครับ โดยเฉพาะตั้งแต่ปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบ โอ้โหถ้าเอาแบบหลังปรับปรุงเอาแบบหลังปรับปรุงเนี่ยตั้งแต่ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แหละคุณผู้ชมที่เรามีหนี้ครัวเรือนที่สูงขึ้นมานะครับล่าสุดเนี่ยถึงแม้ว่าหนี้ครัวเรือนของเราเนี่ยจะลดเหลือแค่ เก้าสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณผู้ชมครับเมื่อเปรียบเทียบกับก่อนอาช่วงโควิดซ้ำเติมเนี่ยอยู่ที่
ค่ะ
เก้าสิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่สูงที่สุดนะครับแต่ก็ถือว่ายังสูงอยู่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับเขาก็เลยมี
ค่ะ
การแก้ปัญหาหนี้นะครับเอาให้ดูหนี้หนี้เสียก่อนนะฮะหนี้เสียตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะลดลงมานะครับไม่ว่าจะเป็นจำนวนบัญชีเองก็ตามนะฮะหรือแม้แต่กระทั่งจะเป็นตัวของยอดหนี้ตอนนี้นะครับที่ลงมาเหลือประมาณสัก
ค่ะ
สามแสนหนึ่งหมื่น นะฮะล้าน
ค่ะ
ล้านบาทนะครับ สามแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาทเคยสูงที่สุดที่ สี่แสนหนึ่งหมื่น ล้านบาทครับคุณผู้ชมครับนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นภาพ ถามว่าตรงนี้ดีขึ้นไหมดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่แบงก์ชาติเขากำลังจะเดินหน้าต่อไปนั่นก็คือเขาจะเพิ่มความเข้มงวด มากขึ้นหลังจากก่อนหน้านั้นผ่อนคลายเพราะตัวเลขทุกอย่างมันบอกออกมาแล้วนี่ว่าดีขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่แบงก์ชาติเขาจะดำเนินการสองเรื่องก่อนครับคุณผู้ชมครับเรื่องแรกนั่นก็คือเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
responsible lending นะครับหรือการปล่อยกู้นะครับแบบรับผิดชอบการให้สินเชื่ออย่างรับผิดชอบและเป็นธรรมครับคุณผู้ชมครับนะฮะซึ่งตรงนี้นะครับเขาจะทำยังไงล่ะนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ข้อแรกนะครับนั่นก็คือเขาจะ ในส่วนของ เดี๋ยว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 ผมให้คุณผู้ชมดูภาพนี้
ค่ะ
นี่ นี่คือ การปล่อยสินเชื่อแบบรับผิดชอบนั่นก็คือว่าเขาจะควบคุมเรื่องของการโฆษณา การเสนอขายข้อมูลจะต้องถูกต้องชัดเจนครบถ้วนแล้วก็เปรียบเทียบได้นะครับการพัฒนาผลิตภัณฑ์จะต้องมีสัญญาที่เป็นธรรมนะครับและลูกหนี้ต้องจ่ายไหวและมีเงินเหลือดำรง ชีพได้นะครับนี่คือสิ่งที่เขาจะทำในช่วงของก่อนเป็นหนี้อยู่ณจุดนี้คุณผู้ชม
ค่ะ
ระหว่างเป็นหนี้นะฮะนั่นก็คือว่าถ้าเจอปุ๊บก็ ถ้าเจอหนี้ก็พยายามหาทางปิดจบหนี้ให้เร็วนะครับคุณผู้ชมครับก็ระหว่างเป็นหนี้เนี่ยที่เขาบอกว่าปิดจบหนี้ให้เร็วเนี่ยนะครับก็ได้แก่
ค่ะ
กลุ่มของ ให้ข้อมูลคำเตือนกระตุกพฤติกรรมลูกหนี้สร้างเครื่องมือสนับสนุนให้มีวินัยทางการเงินทำระบบอัตโนมัติให้สามารถชำระจ่ายหนี้มากกว่าขั้นต่ำได้เพื่อลดภาระดอกเบี้ยคือถ้าธนาคารบอกว่าขอจ่ายขั้นต่ำอย่างเดียวได้เลยค่ะไม่มีปัญหาค่ะโดยไม่มีอันอื่น
ค่ะ ค่ะ <chuckles> อืม
ถือว่าไม่ รับผิดชอบนะครับคุณผู้ชมครับไปดูต่อนะฮะแล้วถ้าเกิดว่าเป็นหนี้ที่มีปัญหาล่ะจะทำอย่างไรนะครับคุณผู้ชมครับถ้าหนี้ปัญหาก็ต้องมีแนวทางการช่วยเหลือให้เหมาะสมนะครับการดำเนินคดีการโอนขายหนี้ต้องแจ้งสิทธิ์สำคัญให้กับลูกหนี้และก็ไก่เกลี่ยหนี้นะครับคุณผู้ชมครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยหลักการ
ค่ะ
responsible เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ lending ตรงนี้เนี่ยจะเริ่มใช้หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับคุณผู้ชมครับ นี่นะฮะนี่เขาก็พยายามที่จะทำให้เห็นภาพดูว่าเออควรจะทำอย่างไรนะครับขณะเดียวกันมันจะมีมาตรการอีกหนึ่งมาตรการนะครับนั่นก็คือมาตรการแก้หนี้เรื้อรังที่กำลังจะดำเนินการนะฮะคาดการว่าจะบังคับใช้หนึ่งเมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมาตรการนี้ผมเชื่อว่าหลายคนที่เป็นหนี้อีลุงตุงนางแล้วก็ไม่มีทางออกอยากจะเห็นมาตรการนี้นะครับคุณผู้ชมครับมาตรการนี้เนี่ยนะครับจะต้อง
ค่ะ
คนที่จะเข้ามาตรการนี้จะต้องจ่ายดอกเบี้ยนะครับมากกว่าเงินต้นในช่วงห้าปีที่ผ่านมา
ค่ะ ค่ะ
ว่ากันง่ายๆนะฮะก็คือว่าเป็นหนี้บัตรเครดิตนะครับแล้วก็จ่ายขั้นต่ำไอ้ขั้นต่ำของคุณเนี่ยแหละดอกเบี้ยเนี่ยมันสูงกว่าเงินต้นนะครับห้าปีย้อนหลังนะครับถึงจะเข้าได้แล้วมาตรการนี้มันทำอย่างไรล่ะนะครับคุณผู้ชมครับมาตรการนี้นะครับจะมีการให้
อืม
กลุ่มธนาคารครับคุณผู้ชมครับให้ความช่วยเหลือให้ปิดหนี้จบภายในห้าปีด้วยอัตราดอกเบี้ยไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับคุณผู้ชมครับแต่ในระหว่างนั้นเนี่ยจะไม่สามารถที่จะเบิกเงินเพิ่มเติมได้จนกว่าจะปิดจบหนี้ได้นะครับแล้วก็รายงานประวัติข้อมูลเครดิตนะครับก็ต้องรายงานด้วยนั่นเองแหละครับคุณผู้ชมครับนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งผู้ที่มีคุณสมบัตินั่นก็คือ จ่ายดอกเบี้ยสูงกว่าเงินต้นในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมานะครับได้หมดนะครับคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นลูกหนี้ธนาคารพาณิชย์กลุ่มธุรกิจอื่นที่มีรายได้ต่ำกว่า สองหมื่น บาทต่อเดือนแต่ถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มนอนแบงก์อื่นนะครับจะให้ลูกหนี้ที่มีรายได้ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนครับคุณผู้ชมครับนะอันนี้ก็เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ตัดแล้วก็แชร์ออกไปได้นะครับคุณผู้ชมครับอ่ะนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นมาทีนี้มาดูกัน
ค่ะ
เดี๋ยวกลางปี
อืม
กลางปีนี้มันจะมีสิ่งอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณผู้ชมเนี่ยอาจจะยิ้มได้
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นหนี้แบบไม่ว่าจะเป็นจ่ายชำระหนี้ไม่ค่อยดีหรือว่าอาจเป็นผู้จ่ายชำระหนี้ดีเพราะสิ่งที่แบงก์ชาติกำลังทำนั่นก็คือเขาเตรียมที่จะทำ
อืม ค่ะ
sandbox ครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
และเป็นการกำหนดอัตราดอกเบี้ยตามความเสี่ยงของลูกหนี้หรือว่า risk based pricing
ค่ะ
เป็นอย่างไรอ่ะคุณผู้ชมดูภาพภาพนี้
อืม
เราจะสังเกตเห็นนะครับว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยแบงก์ชาติเนี่ยเขาจะมีเพดานเพดานหนี้ของเขาอยู่
ค่ะ
นะฮะห้ามคิดเกินเพดานหนี้
อืม
แบบนี้เพราะฉะนั้นบรรดาแบงก์ก็บอกว่าถ้าคนที่มันมีความเสี่ยง
ค่ะ
สูงเกินที่เกินเพดานที่เขาจะกำหนดดอกเบี้ยได้
อืม
เขาก็ปล่อยออกไปนอกระบบ
ค่ะ
ถูกไหมก็จะเป็นภาพฝั่งนี้ก็จะเป็นนอกระบบแต่หลังจากนั้นนะครับคุณผู้ชมครับก็ไปซวยกันเข้าไปนะฮะคราวนี้เนี่ยสิ่งที่จะปรับมาเป็นแบบนี้ครับเพดานหนี้ปัจจุบันอยู่ตรงนี้ถ้ามีความเสี่ยงมากถ้ามีความเสี่ยงมากขอเทียบอันนี้ให้ถ้ามีความเสี่ยงมากให้กู้แต่ขยับขึ้นไปข้างบนนั่นก็คือว่าคิดดอกเบี้ยสูงหน่อย
ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่ยังอยู่ในระบบก็ไม่ต้องไปกลัวลูกปงลูกปืนอะไรแต่อย่างใดเวลาการทวงถูกไหม
<chuckles> ค่ะ
นะฮะคุณผู้ชมฮะส่วนเพดานปัจจุบันคุณผู้ชมเห็นสองคนนี้ไหมสีขาวๆถ้าสมมุติว่ามีการจ่าย
ค่ะ อืม
ประวัติดี
ค่ะ
จ่ายตรงตลอดปรับเลยฮะคุณผู้ชมฮะลดดอกเบี้ยลงมา
ค่ะ
จะเริ่มทำนะครับคุณผู้ชมครับจะเริ่มทำในช่วงของกลางปีหน้าคุณผู้ชม sandbox นี้นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นการช่วยลูกหนี้ขึ้นมาได้นะครับแต่ว่า sandbox แรกเนี่ยเขาจะให้กำหนดระยะเวลา หนึ่งถึงสอง ปีนะ
ค่ะใช่ค่ะ
สมมุติว่าคนคนนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยสองคนนี้เนี่ยสมมติขึ้นไปข้างบนนะฮะแล้วไม่ไหวภายในสองปีเนี่ยจากนอกระบบดึงเข้ามาในระบบแล้วนะไม่ไหวภายในสองปีเนี่ย
ค่ะ อ๋อ
ก็ต้องออกไป
ค่ะ
ก็ต้องออกไปคุณก็ต้องไปซวยกับนอกระบบแทนนะครับคุณผู้ชมครับแต่ถ้าเกิดว่ามีลูกเข้าเข้าถึงสินเชื่อได้ดีแล้วก็ผ่อนได้ดีก็จะยังอยู่ในระบบต่อไปนะครับอันนี้เนี่ยถือว่าน่าสนใจถือว่าน่าสนใจนะครับและก็มีอีกอันหนึ่งจะเป็นสิ่งที่หลายคนอาจจะเกิดความกังวลโดยเฉพาะกลุ่มบัตรเครดิต
ค่ะ
ที่มีลูกหนี้
อืม
บัตรเครดิตรายได้ต่ำ
ค่ะ
เพราะ แบงก์ชาติ
อืม
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะกำหนด ดี เอส อาร์ ครับคุณผู้ชมครับ ดี เอส อาร์ นั่นก็คืออัตราส่วนที่แสดงความสามารถในการชำระหนี้
ค่ะ
ของผู้กู้ว่ากันง่ายๆคุณวิมล
ค่ะ
คุณวิมลได้เงินเดือนเท่าไหร่สมมติ หนึ่งหมื่น
อืม
สมมติ หนึ่งหมื่น
ค่ะ
นะครับเขาจะบอกว่าคุณจะกู้เงินได้
ค่ะ
เต็มที่ไม่เกินเท่าไหร่ของเงินรายได้ต่อเดือนของคุณสมมติพี่มลได้ หนึ่งหมื่น
ค่ะ
เขาอาจจะบอกว่าอาจจะตั้งไว้ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
พี่มนจะมียอดผ่อนชำระสินเชื่อได้ไม่เกิน หกพัน บาท
อืม
แต่ถ้าเกิดว่ามีเกิน สามหมื่น ขึ้นไปเขาอาจจะให้
ค่ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ถูกไหม
อืม
ถูกไหมอ่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด นะครับคุณก็จะผ่อนชำระไม่เกิน สองหมื่นหนึ่งพัน บาทต้องมีเงินเก็บไว้อยู่ประมาณสัก
ค่ะ
เก้าพัน บาทว่ากันอย่างนั้นในการใช้ดำรงชีพครับคุณผู้ชมครับไอ้ตรงนี้แหละสิ่งที่จะเกิดขึ้นมาครับคุณผู้ชมครับนั่นก็คือว่าถ้าเป็นแบบนี้
อืม อืม
นั่นหมายความว่าคนที่เป็นรากหญ้าแล้วคุณผ่อนเกินตัวแล้ว
ค่ะ
โอกาสในการให้สินเชื่อใหม่ของรากหญ้าจะเหนื่อยขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยโฟกัสกันไปที่ AEON แหละคุณผู้ชม
อือฮึ
ว่า AEON เนี่ยฐานลูกค้าเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเป็นรากหญ้าแต่ต้องบอกกับคุณผู้ชมนะว่าใช้บังคับเนี่ยที่เขาบอกเนี่ยคาดว่าจะเป็นมกราคมปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับคุณผู้ชมครับซึ่งเรื่องนี้แหละคุณผู้ชมคุณกรกฎเสวตครุมัตนะครับมีการบอกออกมาตรงนี้ฮะว่าผู้ประกอบการขนาดใหญ่พวกแบงก์ธนาคารพาณิชย์เนี่ย
ค่ะ
เค ที ซี Card X ทั้งหลายแหละแหล่เนี่ยเขาได้รับผลกระทบในกรอบจำกัดเพราะว่าแนวทางการดำเนินของพวกเขาก็อยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะฮะสมมติสมัครบัตรเครดิตไปแล้วผ่อนเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เขาก็ไม่ให้แล้วถูกไหมนะฮะมีเงินเดือนหมื่นหนึ่งเขาไม่ให้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยได้รับผลกระทบน้อยและลูกค้าส่วนใหญ่ของกลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ยเป็นลูกค้าที่มีรายได้เกิน
อืมค่ะ ค่ะ
สามหมื่น บาทขึ้นไปนะครับแต่
ค่ะ
AEON เนี่ยฐานลูกค้าที่มีรายได้ต่อเดือนเฉลี่ย หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปนะฮะโดนเยอะเลยนะครับคุณผู้ชมครับมีเยอะและ เอ็ม ที ซี เขาก็บอกว่าก็มีเยอะด้วยเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นก็ติดตามดูกันนะครับคุณผู้ชมครับประมาณนี้นะฮะสำหรับเรื่องราวของธปท.แก้หนี้ครบครันแล้วก็
ค่ะ
AEON โดนหนักสุดนะครับอยากให้คุณผู้ชมได้ประโยชน์เรื่องราวตรงนี้ด้วยนะฮะก็อธิบายยาวหน่อยนะครับ
ใช่ค่ะ